ารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อกัลยาดวงชัยค่ะ อาศัยอยู่ที่จังหวัดโคราช อายุ 46 ปี ปัจจุบันเป็นนักศึกษา ของสถาบันวิชชารามหลักสูตร 7 ปี ปีที่ 1 แล้วก็เป็น นักศึกษาวชช.ของวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร รุ่นที่ 3 ค่ะ วันนี้ตาลจะมาขอส่งการบ้าน เกี่ยวกับผัสสะกิเลสนะคะ เกี่ยวกับ พรหมสามหน้าค่ะ ค่ะ จากที่ ก่อนหน้ากับปัจจุบันว่าการเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้วค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ตาลเข้ามาแพทย์วิถีธรรม พอตาลรู้ว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดี เราเห็นว่าถ้าทำอย่างนี้กินอย่างนี้มันจะดีมีประโยชน์กับร่างกาย ตัวเองก็ยัง แม้แต่กิเลสตัวเองก็ยังฆ่ากำจัดไม่ได้ค่ะคุณรู้แต่ มองคนรอบข้างแล้วค่ะ จะไปจัดการชีวิตเขาค่ะ ว่าจะทำอะไรให้เขากินยังไงยังไง ก็ทำกับข้าวให้พ่อค่ะคุณรู้ จำได้ว่าทำครั้งล่าสุดตาลทำแกงขี้เหล็กนี่แหละค่ะให้พ่อตาลใส่พริกน้อยมากค่ะ แล้วก็ปรุงแบบ ไม่เชิงแพทย์วิถีธรรมค่ะ แต่ว่าเป็นปรุงอร่อยของแพทย์วิถีธรรมนั่นแหละค่ะคุณรู้แต่ว่าพ่อท่านไม่เคยท่านกินแบบโลกโลกไงคะ พอตาลทำ ตอนนั้นตาลก็สังเกต พอถึงเวลาพ่อมากินข้าวฉันก็ตาลก็ชำเลืองมองแกงขี้เหล็กอะค่ะถ้วยแกงขี้เหล็กในสำรับข้าวที่ตาลเตรียมมาให้พ่อ ก็ไม่มีรอยตักนิดเดียวค่ะ ทีนี้ตาลก็ ทำไมไม่กินนะตาลอุตส่าห์ตื่นเช้าตื่นทำตั้งแต่เช้าเลย ก็เลยไปถาม <laughs> ตาลก็เลยไปถามพ่อพ่อทำไมพ่อไม่กินแกงขี้เหล็กที่ตาลทำให้เลย ท่านเลยบอกว่าแกงอะไรทำไมมันไม่มีรสมีชาติเอาซะเลยท่านว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นตาลก็น้อยใจค่ะโอ้อุตส่าห์ทำให้เราอุตส่าห์ทำให้ดูซิแล้วพ่อก็ยัง ไม่กินของเราอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ตาลก็ได้ฟังเข้าไปในโรงเรียนของหนูแล้วก็ ฟังการส่งการบ้านได้ปัญญาจากครู ก็ ในโรงเรียนของหนูก็ทั้ง ท่านสมณะ แล้วก็ครูทุกท่านแล้วก็การส่งการบ้านของเพื่อนแล้วก็ของตาลด้วยนี่ค่ะ ก็ได้ปัญญาจากตรงนี้ค่ะคือว่า เราอย่าไปบังคับใครให้ทำในสิ่งที่ ตัวเราต้องการเพราะว่าแม้แต่ตัวเราเองกิเลสของเราอาหารบางอย่างเราก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าการที่ละคนเรา มันจะฆ่ากิเลสแต่ละตัวมันยากมากแล้วเรามาปฏิบัติทางแพทย์วิถีธรรมตัวเราเองยังยากแล้วพ่อท่านอยู่ในโลกโลกี ท่านไม่เข้าใจหรอก ค่ะพอตาลได้ปัญญา จากส่วนนั้นตาลก็เลยเริ่ม มาปรับพฤติกรรมตัวเองค่ะ แต่มันก็ยากอยู่นะคะตาลก็ยังมองเห็นกิเลสอยู่มันก็ยังมีเคืองอยู่เรื่อยๆค่ะถ้าเห็นพ่อไม่กินของที่เราทำ ก็วันนี้ก็ตาลก็แกงมะละกอค่ะตาลก็ใส่ปลาทูค่ะ ใส่ปลาทูแล้วก็ทำแบบรสชาติแบบ ของที่พ่อเคยกินนะคะที่แม่ทำให้อะค่ะ ตาลก็ดูพ่อกินทั้งวันเลยค่ะทั้งเช้าทั้งกลางวันเลยค่ะ ตาลก็ กิเลสมันก็ดีใจ <laughs> คิดว่าสงสัยพ่อท่านยังอยู่ฐานนี้อยู่นะเราก็ต้องวางใจตรงนี้ด้วย แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะพี่สาว พูดกับตาลตอนเย็นวันก่อนนะคะท่านบอกว่าตาล ถ้าพรุ่งนี้ตาลทำแกงขี้เหล็กอีกตาลทำเผื่อพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะลงมากินด้วยค่ะตาลทำของแพทย์วิถีธรรมนะคะคือไม่ใส่เนื้อสัตว์แต่ว่าตาลยังปรุงรสชาติอร่อยอยู่กับคุณลุค่ะตาลยังไม่กินแบบจืดมากอะค่ะ ตาลก็แกงเมื่อเช้าเนี้ยค่ะพี่สาวท่านก็มากินด้วย กิเลสตาลก็มองค่ะว่าเขา หน้าตาพี่สาวจะเป็นยังไงกินอร่อยไหมแกงขี้เหล็กของเรา <laughs> ท่านก็กินได้ประมาณนึงนะคะก็ท่านก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างพี่ท่านก็บอกว่าพอกินได้ ตาลก็วางใจแล้วล่ะเพราะว่ามองดูแล้วล่ะว่ารสชาติมันพี่สาวท่านก็คงต้องให้เวลาท่านนะคะท่านก็คงจะกินลำบากอยู่ค่ะเมื่อวานนี้แต่ว่าที่ได้ สภาวะธรรมก็คือว่าตอนนี้เราเปลี่ยนไปเยอะจากการที่เราอยากจะได้ดีจากคนในครอบครัวค่ะตอนนี้ตัวนั้นน่ะการสังเกตดูมันเบาลงเยอะค่ะคุณลุค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ เอาเรื่องเลยล่ะค่ะบางทีเอาเรื่องจนถึงขนาดที่ว่าต้องมีแบบปะทะคารมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะคุณลุตาลก็ขอมาส่งการบ้านสภาวะธรรมประมาณนี้ค่ะคุณลุค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ก็ เหมือนเด็กใหม่กำลังตื่นเต้นใช่ไหมไฟแรงนะคะไฟแรงไปปฏิบัติ
คุณลุ
แต่ว่าเราจริงๆก็คือเราปฏิบัติไม่ถูกด้วยนะคะเรามีความไม่ถูกอยู่ตรงการปฏิบัติว่าเราไม่ให้เป็นไปตามลำดับนะคะ
ค่ะ
การปฏิบัติเนี่ยทางพุทธะเนี่ยจะบอกว่ามีความลาดลุ่มมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายนะคะ รวมทั้งการจะปรับอะไรก็ตามมันก็ต้องมีไปตามลำดับใช่ไหมคะจาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เนี่ยก็ต้องปรุงอร่อยก่อน มันก็จะได้เปรียบเทียบว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะกับปรุงอร่อยสมมุติว่าเป้าหมายเนี่ยสองอย่างนี้มันอยู่ห่างกันแบบนี้ ถ้าจืดมันอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าท่านจะมาจากตรงนี้ที่ทานเนื้อสัตว์ก็ต้องไล่ระดับลงมาก่อน ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วมาปรุงอร่อยนะคะ ปรุงอร่อยบางทีอะไรที่ ขอให้ไม่มีเงื่อนไขคือไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะปรุงให้มันรสดีให้ท่านทานได้นั่นก็คือท่านก็จะอาศัยตรงนั้นได้ แล้วพอได้ไประยะหนึ่งแล้วเราก็จะปรับลดระดับลงไปเรื่อยๆคู่เทียบมันจะต้องเป็นคู่ที่ใกล้เคียงกันก่อน ในตอนแรกแต่ว่าถ้าเราเอาคู่ที่ มีเนื้อสัตว์แล้วก็จืดหรือว่าปรุงน้อยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะมันห่างกันมากตัวนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่ตามพุทธะละพุทธะจะบอกว่าต้องมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายนะก็ต้องลดระดับลงมาเรื่อยๆตัวคู่เทียบ ตรงนี้แหละที่ ผู้ที่มาเรียนใหม่นี่ก็อาจจะแบบมีความเป็น ตื่นเต้นกับวิชานะตื่นเต้นกับวิชาแล้วเราก็เอาไปปฏิบัตินะมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะเจอได้ค่ะคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน ที่มี
แต่พ่อ
คำว่า มีพรหมสามหน้าไปอาละวาดที่บ้านเนี่ยก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็เรียนรู้ปรับตัวเอาจากนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะคุณ
ตอนนี้เนี่ยถ้าพ่อจะทานแค่พ่อทานแกงขี้เหล็กได้โดยที่ มันไม่มีเนื้อสัตว์แล้วนะ ท่านจะทานอร่อยก็ดีกว่าไม่มีเนื้อสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมคะดีกว่ามีเนื้อสัตว์อยู่แล้วอ่ะ ทานแกงขี้เหล็กปรุงอร่อยเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่มีเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าดีขึ้นมาแล้วดีขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเลื่อนมาอย่างพี่สาวเขาบอกว่าพอใช้ได้อาจจะถนอมน้ำใจเราหรืออะไรเราก็ประเมินอีกทีนึงถ้าเราปรุงมากกว่านั้นได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ค่ะ
ที่เราจะให้ส่งเสริมการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ของท่านใช่ไหมคะก็ดีกว่าอย่างนี้เราก็จะรู้ว่านี่เราทำแบบนี้มันถูกด้วย ถ้าทำถูกแล้วใจเราจะเป็นสุขด้วยค่ะ ใจเราจะเป็นสุขด้วยว่าเราก็ช่วยท่านได้นะแล้วท่านก็แบบมันก็เชื่อมได้ดีเบิกบานท่านก็ไม่เข็ดขยาดกับอาหารของเราอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแบบทำตามลำดับไปพอท่านคุ้นๆมากยิ่งขึ้น ตรงเราก็จะ ปรับลงมาเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ของการปรุงมันก็จะ จากที่ เคยปรุง100อย่างนี้ใช่ไหมเรามาปรุง10น่ะเคยปรุง100เรามาปรุง10มันไม่ได้มันต้องปรุง100ลดลงมา90ลดลงมา80อย่างเงี้ยให้ลดลงมาตามลำดับอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันก็อาจจะอยู่ที่70ก็ได้ตกลงมันจะอยู่แบบสม่ำเสมอได้ที่70อย่างนั้นก็ได้ หรืออยู่ที่80ก็ยังดีกว่า100ใช่ไหมเราก็จะยินดีได้อย่างเงี้ยเอาเนื้อสัตว์ออกได้ก็ยินดีได้แล้วเนี่ยก็พอใจได้แล้วเราต้องไม่โลภค่ะ
พ่อยังกินเนื้อสัตว์อยู่ค่ะแต่ตาลก็พยายามถ้าตาลไปซื้อเองตาลจะซื้อเนื้อปลามาให้ท่านค่ะเพราะตาลคิดว่าอายุมากแล้วระบบย่อยเนื้อสัตว์ใหญ่มันจะลำบากค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็พ่อท่านก็มีกุศลอย่างหนึ่งคือท่านดีท็อกได้ด้วยตัวเองค่ะเพราะตาลแนะนำท่านท่านก็ทำของท่านอาทิตย์ละ2 วันหรือ3 วันค่ะ ค่ะแล้วเวลาการทำน้ำสมุนไพรสีเขียวให้ท่านท่านก็ดื่มนะคะ
ค่ะ
ท่านไม่ปฏิเสธค่ะท่านก็ดื่มค่ะ
นั่นเห็นไหมก็มีจุดเจริญที่เราจะยินดีได้ตั้งเยอะอย่างเรื่องเนื้อสัตว์มันก็จะเทียบว่า ละเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เหลือเนื้อสัตว์เล็กอย่างนี้มันก็คือความเจริญขึ้นถ้าเทียบมันก็มีความต่างแล้ว มันต่างจากเดิมแล้วเราก็ยินดีกับความต่างที่ ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นน่ะถือว่าเจริญขึ้นนะคะ แต่ตาลตั้งใจแล้วก็ภาคเพียรเรียนอยู่แล้วก็ปรับตัวเราตาม พอเรียนรู้เราเจอจุดพร่องจุดพลาดแล้วเราก็เอาไปแก้ไขส่วนนี้แหละที่เราก็ถือว่าเราก็เจริญขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเราเจริญขึ้นเรื่อยๆคู่กับคนที่เราช่วยเหลือคนที่เราปรารถนาดีด้วยเนี่ยท่านก็ได้เจริญขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมๆกับเรามันก็จะเป็นตามลำดับค่ะตรงนี้เป็นตามลำดับมันจะมีความมั่นคงสวยงาม
ค่ะ
มากกว่าการก้าวกระโดดซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้สำเร็จจริงอะค่ะ จะมีแต่เบียดเบียนวิวาทะบาดหมางกันค่ะ
ค่ะ ค่ะครูค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะครู
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ครู
คุณตาลนะคะค่ะ พี่โสภาตอนนี้เห็นอาตาอยู่ที่ช่องของป้าตานะคะ อันนี้เนี่ยท่านอยู่ด้วยกันนะคะเชิญอาตาจิตตา